ความพยายามของสหรัฐในการครอบครองเกาะแห่งนี้ย้อนกลับไปได้ถึงศตวรรษที่ 19 หลังจากสหรัฐซื้อ阿拉สกาจากรัสเซียในปี 1867 วิลเลียม เอส ซูเวิร์ด รัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐในขณะนั้นพยายามขอซื้อกรีนแลนด์แต่ไม่สำเร็จ ขณะที่การปรากฏตัวของทหารสหรัฐในกรีนแลนด์เริ่มขึ้นในสมัยสงครามโลกครั้งที่ 2 เมื่อวันที่ 9 เมษายน ปี 1941 เอกอัครราชทูตเดนมาร์กลงนามในสนธิสัญญาอนุญาตให้กองทัพสหรัฐเข้าถึงกรีนแลนด์เพื่อคุ้มกันเกาะแห่งนี้จากการรุกรานของกองทัพนาซีเยอรมนี สนธิสัญญานี้นำไปสู่การตั้งฐานทัพสหรัฐในพื้นที่ตะวันตกและพื้นที่ตอนใต้ของกรีนแลนด์เพื่อใช้เป็นจุดเติมน้ำมันที่สำคัญสำหรับเครื่องบินที่บินข้ามมหาสมุทรแอตแลนติก ทหารอเมริกันหลายร้อยนายถูกส่งไปประจำการทางตอนใต้เพื่อปกป้องเหมืองไครโอไลท์ขนาดใหญ่ที่สุดในโลกซึ่งจำเป็นต่ออุตสาหกรรมการผลิตเครื่องบินในเวลานั้นในอดีตสหรัฐเคยมีฐานทัพหลายสิบแห่งบนเกาะทั้งแคมป์เซนจูรี่บลูเวสต์และบลูอีสต์ ปี 1946 ประธานาธิบดีแฮร์รี่ เอส ทรูแมนขอซื้อเกาะแห่งนี้ด้วยทองคำมูลค่า 100 ล้านดอลลาร์สหรัฐขณะที่รัฐบาลเดนมาร์กปฏิเสธ ข้อเสนอดังกล่าวถูกเปิดเผยต่อสาธารณะเมื่อปี 1991 ปี 1951 สหรัฐเปิดฐานทัพอากาศทูเลบริเวณชายฝั่งตะวันตกเฉียงเหนือของกรีนแลนด์เหนือเส้นอาร์กติกเซอร์เคิลประมาณ 1,200 กิโลเมตรห่างจากขั้วโลกเหนือ 1,524 กิโลเมตรการสร้างฐานทัพแห่งนี้ถูกปิดเป็นความลับสุดยอดเพื่อใช้ป้องกันการโจมตีจากสหภาพโซเวียต ฐานทัพนี้กลายเป็นฐานทัพที่โดดเด่นที่สุดถูกใช้เป็นสถานที่เก็บเครื่องบินทิ้งระเบิดเครื่องบินขับไล่ขีปนาวุธนิวเคลียร์ทหารประจำการนับหมื่นนายจนกระทั่งปี 2023 ฐานทัพถูกเปลี่ยนชื่อเป็นฐานทัพอวกาศพิทุฟิกเพื่อให้เกียรติแก่สิ่งสืบทอดทางวัฒนธรรมของชาวกรีนแลนด์สะท้อนถึงบทบาทใหม่ภายใต้กองทัพอวกาศสหรัฐ ปัจจุบันฐานทัพพิทุฟิกเป็นฐานทัพสหรัฐเพียงแห่งเดียวที่เหลืออยู่ในกรีนแลนด์ทำหน้าที่สนับสนุนภารกิจเตือนภัยขีปนาวุธการป้องกันประเทศและการเฝ้าระวังอวกาศ ทหารอเมริกันประมาณ 200 นายประจำการอยู่ในฐานทัพแห่งนี้ เมื่อเดือนมิถุนายนที่ผ่านมารัฐบาลสหรัฐภายใต้การนำของโดนัลด์ทรัมป์โอนย้ายความรับผิดชอบเหนือพื้นที่กรีนแลนด์จากกองบัญชาการสหรัฐประจำยุโรปไปยังกองบัญชาการภาคเหนือหรือ US Northern Command เพื่อเสริมสร้างการคุ้มกันสหรัฐและซีกโลกตะวันตก ขณะที่ความพยายามในการครอบครองกรีนแลนด์ถูกรื้อฟื้นอีกครั้งในปี 2019 ยุคโดนัลด์ทรัมป์ 1.0 แต่ถูกปฏิเสธทันทีก่อนที่ผู้นำสหรัฐจะคว้าชัยชนะสมัยที่ 2 และประกาศจุดยืนชัดเจนถึงความมุ่งมั่นในการครอบครองเกาะแห่งนี้สะท้อนให้เห็นว่าแนวคิดของสหรัฐในการครอบครองกรีนแลนด์ไม่ใช่เรื่องใหม่แต่มีรากฐานมานานเกือบ 160 ปีแล้ว